1,400 แล้วโยมนะเดี๋ยวพอเข้า 1,500 ปั๊บอาตมา เทศบรรยายธรรมเลย นะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ช้า นะวันนี้อาตมานี่อยู่ที่ห้องรับแขกใหม่ นะก็ถือว่าทำนะโดยปัจจัยส่วนตัวนะที่อาตมาได้ไปเทศนาธรรมมาแล้วมาสร้างห้องนะเพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลให้กับโยมแม่ เวลาใครมานี่จะได้อยู่ในห้องนี้จะได้นั่งคุยกันถ่ายรูปกัน นะเดี๋ยวอาตมาก็จะติดม่านแล้วนะใครจะเป็นเจ้าภาพม่านก็ยินดี ทักมาได้ นะฮะอาตมายินดีโอ้โห 1,600 แล้ว ร้อยจังนะนี่กันแล้วนะ คุณโยมสุริรัตน์ตู้พิมาย มาต่อคุณโยมต่อจากนี้ไปคุณโยมตั้งใจฟังนะกดไลค์กดแชร์ก็ไว้ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 เราเครียดไม่ได้ไปไหนกันอย่าว่าแต่โยมเลยพระก็อดเหมือนกันนะไม่ได้ไปไหนเหมือนกันนะอาตมานี่ประกาศแล้วเมื่อก่อนก็บอกว่าให้น็อกดาวน์ ล็อกดาวน์ไอ้ล็อกดาวน์นี่คือโควิดนะโยมคือไปไหนไม่ได้แต่ถ้าน็อกดาวน์มันคือบ้าน <laughs> นี่เลยพูดให้คุณโยมฟังว่าตั้งใจฟังดีๆนะตอนนี้เนี่ยอาตมาตั้งหัวข้อการบรรยายไว้ว่า <coughs> เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงเนี่ยอาตมาจะพูดให้คุณโยมฟังมันเป็นเรื่องจริงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป คือเอาคำสามคำเนี่ยมาแนะนำคุณโยมมาปลอบขวัญคุณโยมว่าอีกไม่นานหรอกโยมนะรอแป๊บเดียวมันเกิดขึ้นถ้าตราบใดมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ต้องตั้งอยู่ณปัจจุบันนี้มันต้องตั้งอยู่และเราทุกคนต้องช่วยกันแล้วเดี๋ยวมันก็จะดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ก็เลยบอกคุณโยมท่านที่รักทั้งหลายโดยเฉพาะคนไทยทั้งประเทศรวมไปถึงคุณโยมที่เป็นคนไทยอยู่ต่างประเทศด้วยเพราะแฟนคลับอาตมาก็มีรวมไปถึงชาวต่างชาติที่อยู่ต่างประเทศที่ดูหลวงพี่กาโตะ 2,000 แล้วนะไม่ใช่ธรรมดากันในเราอะไรอ๋อ ร้อยกันนะโยมนะเนี่ยอาตมาขึ้นไปสัก 2,100 ที่โยมขึ้นไปสัก 2,100 ที่ อาตมาขอพุ่งเลยแล้วเอาท่ะนี่ 2,100 แล้ว อาตมาจะพูดให้คุณโยมฟังต่อจากนี้ไปว่าขอเป็นกำลังใจในนามพระสงฆ์เราเนี่ยหลายคนว่าบายจริงๆโยมโยมคิดผิดแล้วและพระก็ไม่ใช่บาย อาตมานี่ช่วงนั้นเขาประกาศให้ล็อกดาวน์ คือหมายความว่าไม่ให้ใครเข้าวัดเลยอาตมาประกาศปิดหมดที่วัดนี้ก็ไม่ให้เข้า ไม่ให้เข้าเลยทั้งประตู1ประตู2ประตู3อาตมาบอกเลยว่าช่วงนี้ล็อกดาวน์ผลปรากฏว่า3 วันอยู่เมื่อพระผอมเลยอดกันแค่ตายขึ้นมา นี่เลยพูดให้คุณโยมฟังว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องพบคุณโยมอย่าไปเครียดไอ้เรื่องเก็บตัวเนี่ย <coughs> อาตมาอีแหลงให้คุณโยมฟังว่าเราต้องเซฟตัวเองตอนนี้ต้องพูดกันเลยนะโยมว่านึกจะเลยว่าทุกคนในครอบครัวเราหรือข้างนอกภายในข้างนอกเนี่ยเราต้องคิดเลยว่าคนคนนี้เป็นโควิดแล้วคนคนนั้นติดแล้วคนคนนู้นติดแล้วถ้าเราไม่คิดแบบนั้นคุณโยมเราคิดว่าไม่มีไม่มีไอ้เพราะคำว่าไม่มีเนี่ยจึงทำให้เรามีเชื้อขึ้นมา นี่ก็เลยบอกว่าปัจจุบันนี้นะคุณโยมนะบางคนไม่อ่านฉีดวัคซีน อาตมาจะพูดให้คุณโยมฟังต่อจากนี้ไปว่าเราต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง อย่างที่หนึ่งนี่ต้องฉีดวัคซีนโยมฉีดไปเลย อาตมาจะบอกว่าคุณโยมต้องฉีดนะถ้าไม่ฉีดมันอีฉูดนะโยมนะนี่พูดกันชัดเจนเลยนะ 2,200 คนแล้ว อาตมาจะพูดให้คุณโยมฟัง อ๋อนี่มนมาเทศงานศพ สักคืนยินดีโยมมนมาตาตาเดินมนอาตมาไป <laughs> นี่อาตมาเลยพูดให้คุณโยมว่าฟังคุณโยม อาตมาขอให้คุณโยมฉีดวัคซีนแต่ไม่ได้ขอเชิญชวนอะไรมากหรอกแค่อยากจะบอกว่าฉีดวัคซีนแต่โยมที่อาตมาบอกเพราะอะไรเพราะ บางคนเนี่ยท่วงพ้นเลยว่าฉีดแล้วก็ติดว่ะอาตมาพูดเลยนะโยมนะฉีดแล้วมันก็ติดนะที่เราเห็นนะมันติดนะ แต่ว่าไปดูในปอดอันคุณโยมเวลาเขาเอ็กซเรย์ภาพในปอดอันคือคนที่ฉีดกับคนที่ไม่ฉีดมันแตกต่างกัน คนที่ไม่ฉีดนี่จะรักษายากเพราะฉะนั้นคนที่ฉีดนี่จะรักษาง่ายกว่าคนที่ไม่ฉีด อาตมาเลยขอคุณโยมนะ ฉีดใช่คุณโยมนี่อาตมา2 เข็มแล้วครบเรียบร้อย มึนแค่ได้เข็มแรกไม่ใช่พลูฉีดซิโนแวค วันที่16เดือนที่แล้วอาตมาฉีดซิโนแวค ฉีดเรียบร้อยไม่แพ้ไม่มีอาการอะไรเลยพอแทงเข็มปั๊บพอเอาเข็มออกเหนื่อยเลยหิวเลยอาตมาอยากขาหมูเลย นะพอถอดปั๊บแต่ว่าเข็ม2โยมก็เปลี่ยนสูตรใช้เป็นของเอสตราซินิก้า อาตมาฉีดเรียบร้อย รู้ตั้งแต่อาการที่นำ วัคซีนเข้าไปในเนื้ออยู่มันมีความรู้สึกว่ามันหนา มันแน่นมันมีความเพิ่มเครื่องยนต์ไปเลย <laughs> มันลึกเข้าไปโยมพอชักออกมาชาเลยจนว่าอาตมานี่แขนชาพาย เหวี่ยงไม่ได้ แต่อาตมาก็พยายามก็ให้นั่งรอ30 นาทีไม่มีอาการอะไรไปวัดความดันปกติกลับมาถึงไม่มีอาการ ไม่มีอาการอยู่ปกกลางคืนอาตมาไหว้พระและจำวัดตี 12กลางคืนโยมเริ่มทานดิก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  เริ่มมีอาการคือคืนนั้นหมายความว่าป่วยเลยอาตมาหวัดขึ้นเลยแล้วเจ็บตัวมากแต่ตอนเช้าก็หายเพราะมันตรงกับวันพระพอดี ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ไม่ปลือทีไม่ตายทีโยมไม่ต้องกลัวอาตมาฉีดแล้วครบ2 เข็มไม่ตายเนี่ยถ้าตายก็ตายคืนนี้แหละทุกคน ถ้าตายก็ตายคืนนี้นะ เนี่ยอาตมาก็เลยบอกว่าอย่าไปกลัว อาตมาฉีดเรียบร้อยแล้ว2 เข็มเข็มแรกซิโนแวคเข็มที่2แอสตราแขนซ้ายนี่ฉีดแอสตราเซเนกาแขนขวานี่ซิโนแวคของควีขาซ้ายเนี่ยโมเดอร์นาของดีขาขวาไฟเซอร์รอปลายปี ฉีดแน่นอนด้วยกันแน่นอนเอาแต่ นี่เลยพูดให้คุณโยมฟัง ว่าคุณโยมเนี่ยอย่าไปคิดระแวงให้มาก บางทีมันเครียดจนเกินไป อาตมาจะพูดให้คุณโยมฟังอยู่บ่อยมากว่าจิตเตนะนิยติโลโกโลกหมุนไปตามความคิดของเรา คิดไปซ้ายมันก็ซ้ายนะ คิดไปขวามันก็ขวานะ แต่สำหรับอาตมาคิดว่าโควิด -19 วันโยมภัยของมันมันก็คล้ายๆกับไข้หวัดธรรมดานั่นแหละ เพราะมันสามารถหายด้วยตัวเอง 80% นะถ้าฟังหมอนะ โควิด -19 สามารถหายโดยตัวเอง 80% อีก 20% เท่านั้นแหละโยมที่ต้องใช้หมอช่วยนั้น ถ้าถามหมอเราอ่ะตึนรักษากับอะไรอย่าหมอ 20% ก็เวอรักษายาปารากับยาเคเฮ้ยนี่อยู่ นะเพราะฉะนั้นอาตมาเลยขอญาติโยมว่าอย่าไปเครียดอาตมาช่วงแรกๆเครียดเหมือนกันนะโยม อาตมาช่วงแรกๆเครียดเหมือนกันนะ เมื่อก่อนอาตมาไม่เคยติดยาดมเลย ยาดมตามตรายี่ห้ออะไรอาตมาไม่เคยเลย แต่หลังจากเหตุการณ์โควิด -19 อาตมาติดยาดมเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่รู้เคยเหมือนกับอาตมาบ้างหรือเปล่านะ อาตมาถามนิดไม่รู้เคยเหมือนกับอาตมามั่งถ้าเคยเหมือนอาตมาแสดงตัวมาหน่อยอาตมาพอคัดหมูกสักทีแล้วเอายาดมแยงรูหมูกไว้ก่อนแล้ว พอคัดข้างซ้ายแยงข้างซ้ายพอยัดข้างขวาถอดจากข้างซ้ายแยงเข้าข้างขวาพอคัดข้างซ้ายถอดจากข้างขวาใส่ข้างซ้ายทีนี้มันคัดทั้งสองต้องซื้อทั้งคู่มาแย่งกันแบบนี้ไง อาตมาเลยบอกว่าบางทีเราระแวงคิดมากจนเกินไป อย่าระแวงอุปโลกว่าเป็นโรคโควิด ติดไม่ติดชอบดูข่าวมาเฝ้าหลอน น้ำมูกไหลก็หวั่นไหวไม่กล้านอนหายใจอ่อนก็คิดอยู่ว่ากูติดยัง พอเจ็บคอคลื่นไส้จะไปตรวจ พอเมื่อยปวดหวนคิดติดแล้วมั้ง ไอนิดหน่อยก็คิดงอดว่าปอดพังอนิจจังคิดเองหนอยี่ห้อคน นกคุณโยมเมญญาภาเสถียรคุณบอกว่าเหมือนกันเลยค่ะ คุณโยมดาราเหมือนค่ะ เหมือนกันค่ะฉันแยงรูหมูกเหมือนกันแสดงว่าไม่ใช่บ้าตั้งแต่เราโยมก็มีคนบ้าบ้างอะไรกันแล้ว <laughs> นี่กันเลยพูดให้คุณโยมว่าอย่าไปเครียดคุณโยมอาตมาจะบอกว่าโควิด -19 มันโยมนะบางทีนะถ้าเรากักตัวนะมันจะเริ่มหายขึ้นไปตามของมันเอง เราอยู่แต่บ้านนี่โยมอย่าไปไหนอยู่แต่บ้านโยมอยู่ในกุฏนี่อาตมาอยู่กุฏหยุดเชื้อเพื่อชาติแล้วนะตอนนี้ อยู่กุฏหยุดเชื้อเพื่อชาติตอนนี้นี่อยู่ที่วัด กำลังทำไอ้ซุ้มประตูอยู่ตอนนี้ก็ขึ้นฐานแล้ว เนี่ยอาตมาเลยบอกคุณโยมว่า เราต้องอยู่กุฏหยุดเชื้อโยมก็อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติใช่ ถ้าโยมไม่หยุดเชื้อเพื่อชาตินี่มันมั่วทีนี้มันมั่วแต่ถ้าถามว่าคุณโยมมีภารกิจที่ต้องทำคุณโยมไปไหมต้องไป อย่าไม่ไปอย่าปฏิเสธเรามีหน้าที่การงานต้องไปใส่แมสกันเลยโยม บางคนมาที่วัดอาตมามาขอของดีหน่อยอันตาเนอก็พระอิฐว่า อาตมาว่าพระอะไรพระกันโควิดว่าอาตมาว่ามามีไม่พระก็บอกกล้าอยู่ อาตมาก็เลยบอกว่าพระที่ดีที่สุดตอนนี้คือหลวงพ่อแมสนี่ กับพระนางเจลเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นเคยมีสองอย่างนี้คือผ่านอาตมาพูดตลอดเลยสวมหน้ากากอนามัยให้สนิท แอลกอฮอล์ใกล้ชิดติดนิสัย รักสะอาดให้ตลอดจะปลอดภัยห่างกันไว้สักพักหากรักกัน ถือว่าสำคัญที่สุดกินร้อนช้อนกูต่างคนต่างอยู่มึงกับกูห่างกัน2 เมตรต้องห่างกัน วันโกนอาตมาไปเทศที่สุราษฎร์เขาไว้นั่งห่างกันอาตมาก็ไปเทศ อยู่รูปที่สาม รูปที่หนึ่งนี่แกไม่สวด รูปที่สองนี่แกเป็นหัวควงแต่แกหูหนวก อาตมารูปที่สามรูปที่สี่คือสามเณร พอทีนี้เขาให้นั่งห่างกัน2 เมตร พอนั่งห่างกัน2 เมตรเสร็จทีนี้ก็ท่านหัวควงขึ้นเนี่ยอันธรรมยังอาตมาก็สวดรองคอแกนะโมตัสสะปะก็เพราะแค่ตาย สวดไปสวดมารูปที่สองที่แกขึ้นหัวควงแกไม่ได้ยินเสียงอาตมาแกพ้นไปบทอื่นทิ้งอาตมากุศลาเบลออยู่รูปเดียวคนหัวแกตาย นี่เลยเล่าให้คุณโยมฟังว่าสวมหน้ากากให้มันชัดเจนตอนนี้ใครไปไหนต้องพกแมสไป อาตมาควักเอาไว้นะโยมนะต้องใส่แมสนะ ถ้าเดินไม่ใส่มันอันตรายที่สุด เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยคุณโยมนะต้องดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ยอาตมาก็เริ่มใส่แล้วใส่จนหุยขาดแล้วอาตมาหุยขาดแล้วมึงเลยแต่ เนี่ยอาตมาเลยให้คุณโยมได้เห็นเลยว่าใส่โยมพระก็ต้องใส่ <coughs> พระก็ต้องใส่ อย่าคิดว่าโควิด -19 มันไม่ดีบางสิ่งบางอย่างโควิด -19 มันสามารถทำให้เราเห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะโยม โควิด -19 มันทำให้เราเห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง โยมว่าอะไรเนี่ย หลวงปู่กล่อมยังมีไหมครับอ๋อคุณโยม หลวงปู่กล่อมนะใครที่สนใจหลวงปู่กล่อมตอนนี้ ใก <coughs> ล้จะปิดแล้ว นะคุณโยมที่สนใจก็ทัก inbox ไปได้เลยทักไปเลยใครสนใจหลวงปู่กล่อม นะอาจารย์มาจะไม่พูดรายละเอียดแล้ว 2,800 แล้วคุณโยม 2,800 แล้วให้ได้ 3,000 ที่ไหนลองแชร์ให้ได้ 3,000 คนตีนแล้วให้100 ทีเอาเร็วๆเอาโยมเอาอึบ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 เอาเร็วๆโยม <laughs> นะ2,900 แล้วโยมขออีก1,000แล้วขออีก1,000เดียวแล้วเดี๋ยวอาตมาจะแรงต่อไปนี่ตอนนี้ไปแล้ว15 นาที 2,900 แล้วโยมขึ้นไปอีกไอ้มันได้ 3,000 ขึ้น 3,000 ได้ไม่ได้ มีใครได้มาก 3,000 เคยให้มากกว่า 3,000 ยกนิ้วยกนิ้วยกนิ้ว <laughs> ขึ้นเลย 2,900 เอาเร็วๆโยมเข้ามาดูยาดมยาลมยาหมอง ขิงขาตะไคร้ เทียมพร้อมพี่น้องพี่น้องดีดีโยมตนพร้อมตนดีนะเอาคุณโยมกวางกวาง เอา 2,900 แล้วให้ได้ 2,300 ให้ได้ 3,000 หยุดไม่ได้ค่ะท่านต้องไปขายของอันนี้ก็สำคัญโยมนี่อาตมาเลยบอกว่าโยมต้องใส่แมสให้ชัดเจนมีถุงมือมีอะไรให้ชัดเจนคนเรามันต้องผ่านไปจะไปหยุดได้ยังไงอ่ะอย่าไปเครียดอย่าไปโน่นพ้นบางคนพอช่วงโควิดแล้วไม่ทำอะไรแล้วไม่ทำหาอะไรเลย ผมไม่ทำทีนี้มั่วเลยโยมจนนะไม่มีตังค์กินนะแต่ว่าทางนี้ในทางนั้นนะคุณโยมหันไปดูแต่คนใหญ่ๆคนโตๆเขาขายของอยู่เหมือนกันนะ เขาก็อดเขาก็ลำบากเหมือนเราแต่เขาก็ยังดิ้นรนนะเพราะฉะนั้นโยมก็เหมือนกันโยมอย่ามาโทษว่าโควิดทำอะไรไม่ได้ถ้าตราบใดที่ใจของโยมยังไม่สู้ เพราะฉะนั้นมันจงสู้เลยโยม นะมันต้องสู้สู้ไปด้วยกัน เขาบอกว่าแม่ค้านอนสี่พระนอนตีสี่ผู้ดีนอนหก ยาจกนอนแปดคนไม่มีเด็กนอนทั้งวันไม่ทำผีอะไรเลย อาตมาเลยบอกคุณโยมว่าอย่าขี้เกียจ ทำไปตราบใดที่เกิดมาเป็นคนมันเหนื่อยอยู่เมื่อมันเหนื่อยเกิดมาเป็นคนนะมันเหนื่อยมันไม่ใช่สบาย เพราะฉะนั้นที่คิดว่าบายอันไม่เลยเราเลยนี่ อาตมาก็บอกนี่อาตมาเองนี่หลายคนคิดว่าบายบายอะไรเหนื่อยตาย นั่งรถไปเทศแต่ละวันก็เหนื่อยอยู่เหนื่อยเสเหนื่อยขึ้นไปนั่งบนธรรมาสน์นั่งแล้วเข็ดเจ็บหลังหมดอาตมาต้องทำเพราะเราหน้าที่ของเราเราต้องรู้หน้าที่ ว่าหน้าที่ของเราทำอะไรอยู่ที่วัดเหมือนกันนะเศรษฐกิจแย่นี่โยมอาตมาก็เห็นชัดเจนนี่ หลายคนมาเป็นพระที่รู้ดีนักหนาแล้วว่าเศรษฐกิจมันแย่นะแม่อาตมารู้ได้ยังไงอ่ะ ปลานึ่งเหลือเซกหนึ่งแล้วแต่แน่แต่ไม่ใช่ตัดด้วยกัน ปลาทูนึ่งเหลือเซกหนึ่งแล้ว อาตมาเลยบอกคุณโยมนะซ้ำๆซากๆนี่แหละ ว่าอย่าไปกลัวอะไรมันมาก แต่ตื่นตัวได้แต่อย่าตื่นตระหนกโยมตื่นตัวได้แต่อย่าตื่นตระหนก ตื่นตัวได้แต่อย่าตื่นตูมหลวงพ่อแม่โยมนะนี่ชัดเจนเลยอาตมาก็ซอย ถือว่าชัดเจนหมดโควิด -19 เนี่ยอาตมาจะพูดให้ฟังนี่ข้อดี เดี๋ยวพอถึง 3,000 คนเดี๋ยวอาตมาจะพูดข้อดีของโควิด กดเลยกดแชร์ไปเลยเพิ่มเพื่อนไปเลย อาตมาอีบอกคุณโยมว่าเดี๋ยวนะคุณโยมนะฟังดีๆนะ 3,000 คนขึ้นปั๊บอาตมาจะพูดข้อดีของโควิด -19 คุณโยมฟังให้ดีเดี๋ยวอาตมาจะพูดต่อจากนี้ไป นะเดี๋ยวให้ขึ้น 3,000 ก่อนไปไม่ขึ้นนะนี่อ่ะ นะ 3,000 ก่อนแล้วเดี๋ยวอาตมาจะพูดข้อดีถึงของโควิด -19 และโยมจะได้รู้ นะฟังนะโยมนะ อาตมาจะนับ1 ถึง 20แล้วนะถ้ามันไม่เด้งขึ้น 3,000 แล้วอาตมาชักทอกแล้วนะ1 2โยมขึ้น 3,000 แล้วแต่อาตมาแรงเลย ฟังรำคาญกันลูกกลิ้งไหมเนี่ยนี่ช่วงโควิดอาตมานี่นะยังมีอยู่เลยนะอาตมาใช้ตลอดเลยไม่ทิ้งตอนนี้เราเทศนาบรรยายธรรมมาเป็นเวลา20 นาทีนะ ยังอีก10 นาทีโดยประมาณพัทลุงชัดเจนกันดีมากคุณโยมชัดเจนพี่เนนบุญนะ เอาฟังต่อคุณโยมนะขึ้น 2,900 แล้วอาตมาจะพูดข้อดีของโควิด -19 คุณโยมฟังนะอาตมาจะพูดแล้วนะว่าข้อดีของโควิด -19 นะโดยเฉพาะนะตอนนี้นะคุณโยมพระนี่ เอาความคิดของอาตมานะเอาของอาตมาก่อนนี่พระเลยพระรูปไหนนั่งฟังไลฟ์สดอยู่คืนนี้ฟังแล้วท่านจะรู้ว่าพระก็เหมือนกันช่วงโควิดอย่าไปน้อยใจตัวเองถือว่ามีกำไรแล้วโควิด -19 ขึ้นแล้ว 3,000 เจริญพรคุณโยมคน 3,000 คนนะจะเจริญพรนะโยมนะ เจริญพรนะอย่าจนนะอย่าเจ็บกันนะรวยให้ลาภนะโยมนะ โยมขึ้น 3,000 แล้วอาตมาชื่นใจนะ คุณโยมฟัง เนี่ยอาตมาพูดให้คุณโยมฟังมาฟังข้อดีของโควิด -19 สำหรับอาตมานี่ตอนนี้เวลาเขานิมนต์นี่อาตมาไม่ต้องไปเทศแล้ว เวลาเขานิมนต์สมมุติว่าพัทลุงนิมนต์สุราษฎร์นิมนต์กระบี่นิมนต์ อาตมาไม่ต้องไปแล้วไม่ต้องนั่งรถไปเทศแล้ว คือหมายความว่าอาตมาเนี่ยจะเทศจากวัดเลยเนี่ยนั่งจากห้องเนี่ยแล้วส่งสัญญาณเลยพอส่งสัญญาณปั๊บอาตมาจะเปิดกล้องแล้วส่งสัญญาณยิงไปที่เขาเรียกว่าสถานีที่รับ เนี่ยอาตมาจะเทศผ่านกล้องเลยในเขาเรียกว่าการเทศออนไลน์เนี่ยเหมือนเทศไอโยมฟังเนี่ยเลยไม่ต้องไปตามบ้านแล้วที่อยู่บาย เหมือนงานศพก็เหมือนกันโยม ไม่ต้องมนพระนักเทศไปนั่งบนธรรมาสน์แล้ว พระนักเทศจะนั่งอยู่ที่วัดเลย พอพระนักเทศนั่งอยู่ที่วัดอาราธนาศีลอาราธนาธรรมเนี่ยทำกันที่วัดแล้วส่งสัญญาณขึ้นไปที่งานศพต่อไปพระที่สวดมันโยมไม่ต้องมนไปแล้วพระไหนที่ข้างวัดข้างบ้านโยมมันที่ไปสวดงานศพมันไม่ต้องมนไปวัดแล้วไม่ต้องมนไปบ้านแล้วเขานั่งสวดจากที่วัดเลยแล้วฉายโปรเจคเตอร์ตรงไปที่งานศพ <laughs> ต่อไปจะเป็นแบบนั้นหมดจะเข้าระบบออนไลน์หมดแต่อาตมานึกอยู่อย่างเดียวเนี่ยคุณโยมที่ตอนนี้ที่อยากไม่อยากทำอยู่ก็คือกลัวว่าในช่วงที่มันไหวปัจจัยออนไลน์นั่นนะมั่วตัวเดียว <laughs> เวลาอาตมาเทศเสร็จแล้วมันไม่โอนนะมันจะมั่ว <laughs> เนี่ยอาตมาเลยแรงให้คุณโยมกวัง แรงให้คุณโยมกวัง 3,300 คนแล้ว เดี๋ยวก็ขึ้น 3,500 แล้วแน่นอนนะ 3,200 แล้วค่ะ 3,300 แล้วโยม เอาทีนี้ต่อนี่คือข้อดีของพระ ส่วนข้อดีของโยมโดยเฉพาะโยมผู้หญิงนี่กำไรล้วนๆเลยโยม เครื่องแต่งหน้าไม่ใช่เปลืองนี่เป็นว่าช่วงโควิดเนี่ยสำหรับเตือนนะโยมผู้หญิงกันกวางให้ดีช่วงโควิด -19 เครื่องไอ้สำอางไม่ใช่เปลืองเห็นไหมคุณโยมนี่กวางนี่พอใส่ปั๊บแบบเนี้ยคุณโยมเวลาคุณโยมแต่งหน้าคุณโยมแต่งจากเนี่ยสันโหมกตรงเนี้ยแล้วขึ้นไปจนทาแต่ตาตรงเนี้ยไอ้ข้างล่างนี่ไม่ต้องทำอะไรมันนะจนไปกันให้สบายสบายจนไม่ต้องเครียดเนี่ยไปปะเนี้ย นั่นแสดงว่าเรากำไรแล้วนะโยมนะเครื่องสำอางไม่แพงเนี่ยเราเอาครึ่งหน้าเท่านี้จากตรงเนี้ยขึ้นไปข้างบนไอ้ข้างล่างจ้างมันแต่ไม่ใช่เคยเห็นนี่โยม <laughs> ไม่ใช่มีเคยเห็นนี่เลยพูดให้คุณโยมฟัง นะว่าชัดเจนหมดแล้วยิ่งใครตายช่วงนี้นะนี่แรงให้คุณโยมฟัง ใครตายช่วงโควิดนะ อาตมาชอบนะอาตมาถือว่าบุญแล้วแหละจริง อาตมาบอกเลยว่าบุญที่อาตมาว่าบุญเพราะอะไรเพราะจัดงานศพคุณโยมไม่ใช่ขาดทุนเท่าไร เห็นไหม งานศพไม่ใช่ขาดทุนเท่าไรนี่ กำไรล้วนๆเลย งานศพไหนคุณโยมเมื่อก่อนโควิด -19 พอพ่อตายทีหนึ่งล้มหมูมั่ง พอพ่อตายทีล้มวัวมั่ง พอคืนแรกคนมามากรวมกันที่เอาคนรวมกันมาจากอู้หลังสื่อวัวเพิ่มหลังกลางก็มี พอคนมาเยอะต้องเพิ่มขึ้นไปอีก3ตัว4ตัว5ตัว6ตัว7ตัว8ตัว5ตัวโอ้สารพัด10ตัว20ตัวแล้วงานศพจัดไม่ใช่ได้นะ3คืนก็อยู่ไม่ได้ก็เขาดู7คืนหนูได้ต้อง7คืนหนูได้ อาตมาเลยบอกว่ากำไร เห็นไหมพอเมื่อก่อนหนู7คืน20คืนมันมีนะงานศพพอถึงเวลาเผาพ่อหนูแลลูก8คนร่ำมันแค่ตายข้างเมน ไม่ใช่ว่าร้องว่าพ่อไปสวรรค์แล้วคือไม่รู้เอาตังไหนจ่ายค่าหมูกับวัวก็คือค้างมัน นะนี่ก็เลยบอกคุณโยมตามที่รักทั้งหลาย นะอาตมาเลยบอกตามที่รักทั้งหลาย นะขอเจริญพรคุณโยม 3,400 คนที่เข้ามาชม นะนี่เคยจะรับเหรียญหลวงปู่กลมนะตอนนี้อาตมาเปิดจองเหรียญมณฑปฉลองมณฑปหลวงปู่กลมนะเป็นเหรียญรุ่นแรกของวัดเพ็ญญาติอันนี้พูดสักหน่อยแล้วคุณโยมถามมาเยอะจังอะตรงนั้นนะมีปลายทางไหมไม่มีคุณโยมเหรียญหลวงปู่กลมจะจัดขึ้นตามรายชื่อที่โยมสั่งมาใครไม่สั่งก็ถือว่าอดนะเหรียญสวยจริงอันนี้ไม่แหลงเล่นนะคุณโยมสามารถดูย้อนหลังได้เลยนี่คมมากชัดมากเหรียญหลวงปู่กลมโอ้ 1,500 แล้วนะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็ทัก inbox ไปตอนนี้มียอดออเดอร์ทั้งหมดก็พูดเป็นออเดอร์นะโยมประมาณละ300กว่าท่านแล้วที่จองมานะเพราะฉะนั้นวัดเพ็ญญาติจะเริ่มทำ ตามออเดอร์ของโยมแต่ตอนนี้ยังเริ่มทำไม่ได้เพราะยอดจองยังอีกเยอะ นะนี่สวยมากคุณโยมเพราะฉะนั้นใครจะรับก็ทัก inbox มามันมีชุดกรรมการด้วยรู้สึกว่าชุดกรรมการนี่จะคุ้มกว่าเพื่อนและได้เหรียญครบทุกเหรียญนะเลยแล้วก็ได้จีวรหลวงปู่กลมแล้วก็ได้ผ้ายันหลวงปู่กลมนะใครสนใจทัก inbox ในเพจหลวงพี่กาโตะเดี๋ยวจะมีทีมงานทักไปแต่จะช้าหน่อยนะโยมนะเอาฟังต่อจากนี้ไปอาตมาก็เลยบอกวันนี้หันมาดูเวลา26นาทีแล้วยังแค่4นาทีแล้ว ที่เราจะต้องลากัน อาตมายังรับงานนิมนต์เหมือนเดิม นะแต่วันนี้นี่ถือว่ามาเร็วหน่อย นะอาตมา มีงานนิมนต์เหมือนเดิมนะพรุ่งนี้นี่ มีงาน อีกนะแล้วก็มีแขกมาที่วัดอาตมานัดมา ก็ถือว่านะช่วงนี้ขอเป็นกำลังใจอย่างคุณโยมนี่อยู่ที่ถ้ำบรรณราคุณโยมจองไปแล้วเหรียญนะอาตมาก็ขออนุโมทนาสาธุตอนนี้รายชื่ออยู่แล้วราคาเท่าไหร่คุณโยมทัก inbox ได้เลยฟังจากทุ่งสงเจริญพรโยมนะ 3,000 กว่าคนนี่กับการที่โยมมานั่งฟังเทศเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องเล่นๆไม่ใช่เรื่องง่ายๆกับช่วงโควิด -19 โยมได้ฟัง นะถ้าโยมได้ฟังนี่ก็ถือว่าโยมจะได้สบายใจขึ้นคุณโยมถามจริงๆไง เคยที่นั่งฟังหลวงพี่กาโตะเมื่อกี้ นะ พระมีทีมงานด้วยมีและลูกศิษย์วัดก็มีมั้งเลยฮะ ไม่รู้อะไรพอเห็นว่าพระมีทีมงานด้วยแล้วเครียดพ้นไม่ต้องเครียดตา ศิษย์วัดก็มี เครียดพ้นไปแล้ว ไอ้ไรเนี่ยปูตายหมดไปหมดซ้ำ ดีใครที่นั่งฟังแล้วเมื่อกี้สบายใจขึ้น คุณโยม อยากบูชาทุกคนสนใจทัก inbox คุณโยมนะมีคนสนใจเยอะทัก inbox ไปแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นคุณโยมที่นั่งฟังหลวงพี่กาโตะบรรยายธรรมใครฟังแล้วสบายใจคุณโยมกดไลค์กดแชร์หลวงพี่ด้วย นะกดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะโยมนะคนที่นั่งฟัง 3,000 กว่าคนเนี่ยนะคนที่นั่งฟังอยู่เนี่ยกดแชร์ให้ด้วยถ้าฟังแล้วสบายใจเพื่อนเขาจะได้มีความสุขด้วยเพื่อนเขาจะได้หัวเราะด้วยมันเป็นสะพานบุญ เอานะคุณโยมนะเดี๋ยวอาตมาจะมาหาคุณโยมอีกครั้งหนึ่ง นะอาจจะไม่ช้าหรือเร็วนี้นะขออนุโมทนาสาธุกับญาติโยมทุกคนเพราะอาตมาช่วงนี้งานนิมนต์มันเยอะนะก็ดูแลตัวเองอยู่ นะชุดกรรมการเท่าไหร่ 3,999 บาทเดี๋ยวไปคุยรายละเอียดกันใน inbox นะคุณโยมนะคุยรายละเอียดกันใน inbox อาตมาจะไม่คุยอะไรมากมายนะตอนนี้นะคุยกับทีมงานญาติโยมก็เรียกว่าอะไรนะ คณะ พุทธบริษัทหรือแอดมินนะตอบอยู่ในเพจแล้วตอบได้เลยคุณโยมนะ ทักไปเลยสาธุโยมนะขออนุโมทนาสาธุด้วยวันนี้30 นาทีที่อาตมาบรรยายธรรมมาขออนุโมทนาสาธุให้คุณโยมห่างไกลไวรัสโคโรนานะจงร้างลาโควิดจิตผ่องใสให้ปลอดโรคไม่มีจามไม่มีไอให้ตับไตปอดคอหล่อลื่นดีเจริญพร พอแล้ว